己の邪心を後悔なさい。守るべき者のために私は戦う。
แม่เจ้าโว้ย น้องอลิสน่ารักเหลือเกิน สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม Sky Archer Studio นะครับ แล้วก็อยู่กันในเกม Sword Art Online Alicization Rising Steel นะครับ วันนี้มีตัวละครใหม่มานะครับ ชื่อเต็มของเธอก็คือ Evening Escape Alice สายเบรกธาตุแสงนั่นเองนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็น อาวุธที่เธอใช้เนี่ยคือเธอใช้ดาบนะครับผม แล้วก็ตัวนี้เนี่ย จะเป็นธาตุแสงใหม่ล่าสุดคิดว่าน่าจะเป็น meta นะฮะเพราะว่าผมก็ไม่ได้เล่นมาสักพักใหญ่ๆ อาจจะตาม meta ของตัวละครช่วงนี้ไม่ค่อยทันเท่าไหร่นะ เราจะมาลองดู skill กันเลยนะครับว่า skill ของเธอเป็นยังไงบ้างนะ ตัวนี้ก็เหมือนจะอยู่ในranking นะครับเป็นระบบ buff ตัวละครได้นะครับ ถ้าเกิดมีเธออยู่นะเรามาดู status ของเธอคร่าวๆดีกว่า skill ของเธอเนี่ยจะเป็น BAE นะครับ เริ่มจาก skill break นะครับ break skill ของเธอชื่อว่า Impact Back Rush B+ นะครับ เป็นการโจมตีประเภทฟันรุนแรงธรรมดานะ ใส่เป้าหมายเดียวเลย แล้วก็จะลดเกราะกายภาพของศัตรูที่โดนนั้นลง 20%นานถึง 1 turn ครับ แล้วก็จะได้เกจ Incarnate Break ใส่ศัตรู 50% นะครับ ต่อมาเป็น skill Assault นะ Assault ของเธอมีชื่อเต็มๆว่า Whirlpool Destruction A+ นะครับ เป็นการโจมตีประเภทฟันอย่างรุนแรงเลยนะ ใส่เป้าหมายเดี่ยว แล้วก็จะทำความเสียหายของศัตรูนั้นมากขึ้น ถ้าเกิดว่าศัตรูตัวนั้นเนี่ยติดสถานะ debuff ลดเกราะกายภาพหรือว่าลดเกราะเวทมนต์อยู่นะครับ ก็ถือว่า เล่นหาลูกทีมเล่นง่ายนะครับ เพราะว่าสมัยนี้เนี่ยก็จะมีตัวที่ก่อ debuff เยอะพอสมควรเลยนะ ต่อมาเป็น skill Enhance Mode นะครับ E Mode ตัวนี้เนี่ยก็จะเพิ่มจากการใช้ Source Skill แล้วก็ MP เพิ่มขึ้นเป็น 2 เท่านานถึง 2 turn นะ จะเพิ่มพลังโจมตีกายภาพของตนเองให้ 20% เป็นเวลา 1 turn นะ แล้วก็มีข้อเสียเหมือนเดิมครับ ก็คือการกิน MP เป็นเท่าตัวนะครับ แต่อยู่ได้แค่ 2 turn นะ ต่อมาเดี๋ยวเรามาดู skill Incarnate บ้างนะครับ Incarnate ของเธอเนี่ยมีชื่อเต็มว่า Proton Buster Blade นะครับ แต่ผมขอเรียกว่า Excalibur แล้วกัน นะครับดูจากคลิป incarnate ของเธอแล้วนะ เป็นการโจมตีรูปแบบพิเศษเลยนะแล้วก็เป็นการฟันใส่เป้าหมายเดี่ยวด้วยจะทำความเสียหายเพิ่มมากขึ้นเนี่ยเมื่อศัตรูนั้นติดสถานะ ลดเกราะกายภาพหรือว่าลดเกราะเวทมนต์อยู่เนี่ยก็เหมือนกับ skill Assault นะครับ ส่วน เงื่อนไขตอนที่อยู่ E Mode ก็จะเป็นการโจมตีที่แรงขึ้น เป็นเท่าตัวเหมือนเดิมนะแล้วก็จะมี skill Leader นะครับ Leader skill ของเธอเนี่ยก็จะเพิ่มพลังโจมตีธาตุแสง 5% นะแต่ว่าถ้าเกิดว่า เธอเนี่ยอยู่แค่ member เป็นสมาชิกในปาร์ตี้ธรรมดาเนี่ยจะเพิ่มพลังธาตุแสงให้แค่ 1% เองนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับอลิสตัวใหม่ ในชุดงานเต้นรำหรือเปล่า ก็ไม่แน่ใจนะ จะดูเหมือนชุดนอนไม่ได้นอนเลย <laughs> โอเคเรามาดูตัวข้างตู้ของธาตุแสงบ้างนะตัว pick up ค่อนข้างน่าสนใจนะจากการที่ผมไปดูกลุ่มสังคมเกมมานะจะเป็นอาสนะ ตั้งแต่อยู่บอสชั้นแรกเลยนะครับ แล้วก็จะเป็น ตัว1ปีอย่างอีดิส ธาตุแสงตัวนี้นะครับ ต่อมาที่เก่ากว่านั้นก็จะเป็นเจ้าคิริโตะ1ปีนะอยู่คู่กันเลยนะครับ เก่ากว่านั้นก็จะเป็นยูกิฮาโลวีนหรือเปล่าฮาโลวีนแหละตัวนี้นะครับเพราะว่า Trick or Party ยูกินะครับ เก่ากว่านั้นอีกก็จะเป็นชินอนโซลุสนะครับที่ skill emote นั้นหยิบเฮคาทูออกมานะครับผม แล้วก็จะเป็นร่างอลิสร่างอามาโยรินะก็จะประมาณนี้ธาตุแสงแต่มันเก่าสุดน่าจะเป็นเทอเรียตัวแรกเลยนะครับธาตุแสงตัวนี้ก็ถือว่ายังคุ้มอยู่ยังเล่นได้อยู่นะครับใครที่เล่นทีมธาตุแสงแล้วตัวงบจำกัดนะครับผม โอเค จบแล้วสำหรับการรีวิวคร่าวๆนะเดี๋ยวผมจะทำการสุ่มเลยตอนนี้ผมมีอยู่134 Diamond Cube นะครับ แต่ว่าผมเนี่ยมีตั๋วทองอยู่14ใบเว้ยทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะทำการขัดดวงก่อนนะเป็นตั๋ว golden เลยแต่ดวงไม่รู้จะ golden หรือเปล่านะ ผมจะยิงยาวไปเลยที่11นะเพราะมันสูงสุดก็คือ1 multi เลยนะครับเป็นการขัดดวงก่อนนะ <laughs> เผื่อจะพีคมีอะไรมาให้ผมก่อนไปสุ่มตู้จริงๆนะ
お待たせいたしました。何回ご利用でしょ
พีคมากเลยนะสีน้ำตาลมาเลย
う。かしこまりました。
ก็พอจะเริ่มเห็นแววแล้ว
システム変
หรือเปล่าก็ไม่รู้เดี๋ยวรอดูนะครับ ดูซิว่าจะมีอะไรเซอร์ไพรส์บ้างอ้าวบึ้มว่ะ
ファーストエ
บึ้มนะบึ้มนะ มี Fake Out ไหม ไม่มีเงานะครับเลื่อนขึ้นไหม โอเคเป็นแสงสีฟ้านะ ก็ค่อนข้างน่าจะเกลือเลยนะ <laughs> เพราะดูจาก2ตัวแรกที่ออกมาแล้วเนี่ย3ตัวแล้วเนี่ยก็จะเป็น2ดาวล้วนเลยนะ หรูสุดคงเป็น3ดาวนะผมขออนุญาต skip เอ้า เป็น รีฟาลมตัวแรกของเกมเลยนะเนี่ย โอเคไม่เป็นไรยังถือว่าปลอบใจนะได้หินฟรีมาอีก100สำหรับเหรียญธาตุลม โอเคเหลืออีก3ใบไปกันเลย
お待たせいたしました。
ผมกลัวว่าจะโดนดูดดวงจากพวกตั๋วพวกนี้นี่แหละ
何階をご利用でしょう
แต่ไม่เป็นไร
か。かしこまりました。
เราทำการรีบกดไปเร็วๆเลยนะ
ファーストエレメント。
แค่3ใบผมไม่น่าจะคาดหวังอะไรได้ ไม่มีบึ้มอะไรอยู่แล้วนะ โอเค เป็นอาซึนะนะที่หรูสุด 3 ดาวได้หินมา 2 ก้อนเองนะ โอเค เรามาอยู่ตู้หลักกันดีกว่านะครับ 134 Diamond Cube จะสามารถปิดจ็อบอลิสตัวใหม่เนี่ยได้หรือเปล่า ไป ลุยกันเลยดีกว่านะครับ ดูซิว่าดวงผมจะยังอยู่หรือเปล่า
何階をご利用でしょうか。
มันเป็นสีน้ำตาลเหมือนเดิมเลยนะ โอ้โห ขอแค่บึ้มตอนเนี้ย
System call
บึ้มหน่อย
Generate Aerial Element。
นะ ไม่ขออะไรมากมาย
First Element。
โอ้โหนิ่งนะ ยังนิ่งอยู่ ยังนิ่งอยู่ โอ้โห เฮ้ย ถามจริง เลื่อนขึ้นไปหน่อย โอ้โห จืดจางจัดๆ เฮ้ย อะไรกันวะเนี่ย อย่าบอกนะว่า รีฟาตัวนี้นี่คือหรูสุดแล้วในมันตินี้ของผม โอ้โห คิบาโอตามมาหลอกหลอน ไม่ มันต้องไม่เป็นอย่างที่ผมคิดเว้ย โอ้โห แย่ละ โอ้โห คาร์ดินอล โอ้โห my god โอ้โห แตกพ่าย แตกพ่าย โอ้โห สุดยอด คลาย มากันแบบคละสีมาเลยนะเว้นช่อง เว้นช่อง เพื่ออะไรวะเนี่ยฮะ โอเค มันติแรกของผม มันติสุดท้ายด้วยนะ ปรากฏว่าแตกพ่ายนะ โดนตั๋วทองดูดดวงไปแล้ว ตามสภาพเลยนะครับ ก็เกลือนะ คลิปนี้
ไอ้สัส
น้องอลิส เราไม่ได้อยู่ด้วยกันเลย <laughs> โคตรเฟลนะครับ โอเค ก็จบไปแล้วสำหรับการกดกาชาน้องอลิสชุดใหม่ธาตุแสงตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปเกลือๆแบบนี้ของผมเนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกด Subscribe กับช่องผม Sky Archer Studio ด้วยนะครับ และที่สำคัญนะครับ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องของผมด้วยนะครับ เพื่อที่ทุกๆคนนั้นจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของผมนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม